Think I can fly. Think I can fly when I'm with you. My arms are wide, catching fire as the wind blows. I know that I'm rich enough.
ขั้นแรกนะคะ ลิลลี่ก็จะใช้ Beauskin Pure Natural Sun Protection Factor เอส พี เอฟ สี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวกค่ะ เป็น Crystal Whitening ซี ซี Cream นะ ซึ่งก็จะเป็นเบสปรับให้ผิวกระจ่างใสดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ช่วยลดพวกรอยด่างดำด้วยค่ะเนื้อตอนแรกที่ทาก็จะเป็นสีขาวๆนะคะ แล้วก็เกลี่ยแล้วมันก็จะดูกลมกลืนไปกับผิว แล้วก็ปรับให้ผิวดูสว่างขึ้น แล้วก็ดูเป็นผิวๆนิดนึงนะ ต่อมานะคะก็ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ปกปิดพวกรอยด่างดำ แล้วก็พวกรอยคล้ำใต้ตา ลิลลี่จะวาดทำให้เป็นเหมือนเป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วมือของเราเกลี่ยค่ะ แล้วก็ใช้รองพื้นสีเข้มนะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีตัว shading เนื้อครีมนะ ก็ทาให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ บริเวณกรอบหน้านะคะ แล้วก็พวกสันจมูก แล้วก็อย่าลืมบริเวณโหนกหน้าผากด้วยค่ะ ก็จะได้ Look ที่ bronze bronze glow glow เซตคอนซีลเลอร์ด้วย Beauskin Pure Natural Collagen Two Way Cake เอส พี เอฟ สามสิบสอง พี เอ บวกบวกเบอร์ ยี่สิบสาม เป็นแป้งผสมรองพื้นอัดแข็งเหมาะสำหรับสาวๆผิวผสมถึงมันนะคะ เพราะว่าจะดูดซับความมันบนใบหน้าและปกปิดได้อย่างเรียบเนียนค่ะ เซตทุกอย่างด้วย Beauskin Pure Natural Perfect Face Powder เบอร์ สิบ ด้วยแปรงค่ะ มันเป็นแป้งเนื้อบางเบาดูดซับความมันส่วนเกิน แต่ก็ยังคงความชุ่มชื้น คนเป็นภูมิแพ้แบบลิลลี่ใช้ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีแร่ทัลคัมที่จะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวและระบบหายใจค่ะ ปัดกรอบหน้าด้วย bronzer เนื้อ matte นะคะ ตามบริเวณที่เราลงตัว shading แบบครีมไปเลยค่ะเขียนคิ้วด้วย Beauskin Crystal Eyebrow Pencil สี Grey ที่ลิลลี่เลือกสีออกเทาเนี่ย เพราะว่าลิลลี่อยากให้คิ้วดูหนาขึ้นแบบเป็นธรรมชาตินะคะ และหลังจากนั้นก็ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลเนื้อด้านกับแปรงหัวตัดมาช่วยเกลี่ยให้คิ้วดูสม่ำเสมอค่ะสำหรับในส่วนของตานะคะ ลิลลี่จะใช้สีทองผสมสีทองเหลือบแดงทาให้ทั่วเปลือกตา แล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้มเนี่ยเกลี่ยบริเวณเบ้าตาแล้วก็โคนขนตาล่างด้วยค่ะ ใช้ Beauskin Push Up Eyeliner เบอร์ สี่ เพื่อเพิ่มประกายให้กับดวงตาที่บริเวณหัวตาและเปลือกตา วิธีการก็คือกดเนื้อผลิตภัณฑ์ออกมานะคะ ก็จะได้กากเพชรเนื้อละเอียดแบบนี้ค่ะ กรีดอายไลเนอร์ให้ชิดโคนขอบตาที่สุด วิงหางออกไปเล็กน้อย เพื่อให้ดูแบบเซ็กซี่ซุกซนกรุบกริบนิดนึงค่ะ ขนตาของ Victoria's Secret Angel เนี่ยจะหนามากๆนะคะ ลิลลี่ก็เลยเลือกปัดขนตาด้วย Beauskin Collagen Volume Setting Mascara นะคะ เพราะว่าจะทำให้ขนตาดูหนาแล้วก็งอนมากยิ่งขึ้น ก็ปัดทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างเลยจ้า แล้วก็ลิลลี่ไปติดขนตาปลอมมานะคะ ก็เลือกแบบที่เส้นเล็กๆ แล้วก็ยาวๆดูเป็นธรรมชาติ ขั้นตอนการไฮไลท์นะคะ ก็ปัดบริเวณสันจมูก โหนกแก้ม หน้าผาก แล้วก็คาง เพื่อให้ใบหน้าเราเนี่ยดูเงาวาวสุขภาพดีค่ะ ปัดแก้มด้วยสีชมพูฟรุ้งฟริ้งนะคะ ให้มีเนื้อเหลือบวาวนิดๆค่ะ สุดท้ายนะคะ ทาปากด้วย Beauskin Crystal Lipstick สี Nudie Pink เบอร์ สิบเก้า นะคะ แล้วก็ใช้สีออกส้มๆทับนะคะ เป็นเบอร์ สิบสอง ด้วยนิ้วมือเลยค่ะ แค่นี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับ Look Victoria's Secret Angel ของเรานะคะ
Think I can fly.
คืออาจจะไม่เหมือนนะคะ คือหุ่นมันไม่ได้ค่ะ
Think I can fly
แต่ ว่า หน้าก็ พยายามจะให้เป็นแนวทางบรอนซ์บรอนซ์นะ
when I'm with you.
คะ แล้วก็ปากสีชมพู
My arms are wide,
ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
catching fire as the wind blows. I